คุณหมอเคยเจอไหมคะว่าทำเด็กหลอดแก้วแล้วสุดท้ายไปท้องนอกมดลูก
จริงๆก็เคยเจอเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยหมอก็ยังหาเหตุผลไม่ได้นะ แต่ว่าคิดว่าส่วนหนึ่งคือการที่คนเราท้องเองไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้เขาไม่
มีบุตรยากอ่ะ
ฝังตัวในมดลูกได้ลำบาก เขาก็อาจจะไปหาตำแหน่งที่เขาว่าเขาฝังตัวได้ ก็เลยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์นอกมดลูกได้
หรือบางเคสอะค่ะมีเหมือนมีน้ำที่เขาบอกว่ามีน้ำอยู่ในท่อน้ำไข่มันก็อาจจะมีการพัดไปได้ซึ่งโดยจริงๆอะครูก็คุยกับคุณหมอที่เขาทำเด็กหลอดแก้วอะค่ะหมอเขาพยายามจะใส่ที่ยอดมดลูกให้นั่นแหละแต่บางทีอุบัติเหตุก็ไม่รู้อุบัติเหตุอย่างไรนี่แหละทำไมกระเด็นออกไปที่ท่อน้ำไข่
น้ำในท่อน้ำไข่ ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เคยเจอนะไม่ใช่ว่า7ปีอะเคยเจอสักประมาณ4เคส
ก็ ค่ะ
ที่เข้ามาบอกเล่ากันให้ฟัง
จริงๆอ่ะการทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าการให้คุณหมอช่วยอ่ะมันเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์นอกมดลูกด้วยนะ
ค่ะ จริงเหรอคะเพราะอะไรคะ
ใช่ แต่ว่าสาเหตุก็คือยังไม่ได้พูดถึงชัดเจนอาจจะเป็นเรื่องสถิติค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่มาทำเด็กหลอดแก้วก็คือคนที่มีปัญหามีบุตรยากอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นแหล่งรวมของคนที่มีปัญหาอยู่แล้วก็เลยอาจจะเกิดได้ง่ายกว่าคนที่เขาโฟลว์มาตั้งแต่ต้นก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะแต่ด้วยกระบวนการเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเพราะมันเหมือนมันเอามาฝัง
<laughs> คิดว่าเราใส่เข้าไปตรงในมดลูกอ่ะมันจะไปที่อื่นได้ยังไง
ตรงนั้นเอ๊ะทำไมถึงกระเด็นไปอยู่ที่อื่นได้อย่างไร
ค่ะ แต่เป็นได้เป็นได้
เป็นได้